ไปฟิล์มเรียกน้องหน่อยฟิล์ม ไปไปไป มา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  มาไปหาพี่ฟิล์ม นี่นี่อยู่นี่มาเร็วมาพี่ฟิล์มอยู่นี่มา วิ่ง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  วิ่ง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 มามามานี่ นี่พี่ฟิล์มอยู่นี่เออเออเออ มามามาลูกมามาเออ มาเร็ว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  เออนี่มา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  มามากับพ่อมาเร็วเร็วเร็ว มามาพี่ฟิล์มอยู่นี่พี่ฟิล์มอยู่นี่เร็ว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  เร็วไปหาพี่ฟิล์มเร็ว มามาเออ มามาเออเร็ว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  ไปหาพี่ฟิล์มกัน มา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 ลูกมา พี่ฟิล์มเขาเซอร์ไพรส์อะไรนี่มาเร็วมามามา มาคนเก่งมาเออมามามา มามามากับพ่อมาเร็วมามา มามาคนสวยมา มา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  มา อยู่โรงงานกระดาษอยู่โรงงานกระดาษมาเร็ว เออมาเออไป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  ไปโรงงานกระดาษเด้อไปไป ไปฟิล์มเรียกน้องหน่อยฟิล์ม ไปไปไป ช้าๆไม่ต้องรีบ ไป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  เอาเรียกว่า <laughs> อ้าว จ๊ะเอ อยู่ไหน เซอร์ไพรส์ อ้าวเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ พี่ฟิล์มไปทำอะไรมารู้ไหม อ้าวสุพรรษาจะจำได้ไหมครับ พี่ฟิล์มตัดผมใหม่แล้ว ตัดผมสั้นด้วยจะเป็นยังไงครับ อ้าว เอาเดินออกมาเลย มาโชว์ผมสั้นหน่อยเป็นไง โอ้อ่อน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  มามาทางนี้มาทางนี้ เอาเปิดหมวก <laughs> ว้าว ตัดผมสั้นแล้ว นี่ พี่ฟิล์มตัดผมสั้นนะครับ FC
สวัสดีค่ะ
ครับ อยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ สุพรรษาก็คิดว่าพี่ฟิล์มหายนะครับ ก็คุณพ่อเรียกมาทางโรงงานกระดาษก็ไม่ยอมมานะครับนึกว่าพี่ฟิล์มอยู่แถวนั้นนะครับผม เป็นไงนี่ พี่ฟิล์มไปแล้ว มาเล่นทางนี้ครับอากาศหนาวครับมา เดินกอกน้ำเลยแตกแตกแตก แน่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 
เฮ้ยเฮ้ย
นุ่นแพนด้า
แพนด้า
กางเกงหลุดแล้วนะ
นินมันดึงนะ
ฮะ
นินอย่าดึง
ใส่ให้น้องใหม่นะ
มานี่มาใส่ให้ใหม่นะ
ใส่ให้น้องใหม่ด้วย
ด้ามานี่ใส่ให้ใหม่
แพนด้า
เยอะไปแล้ว
แพนด้ามานี่
นินมันกัดเด้
นินไม่ใช่นินมันอิจฉาบ่อยากได้เหรอ
อยากได้อะไรซื้อให้มันกัดขาดหมดเลย
เล่นตรงนี้แหละครับ เรียกน้องมา
มานี่สามา
แพนด้าไหมมาตัดใส่กางเกงให้มันใหม่ก่อน
ด้ามานี่ด้า โอ้ด้ามานี่มา ด้า ด้า
ด้า
แพนด้า มานี่ลูก มานี่ก่อน
ไม่มาแล้ว
มานี่มานี่มานี่
ด้าเอ้ยด้า
สามาสา
ไปแล้วพี่ฟิล์มไปแล้วสาพี่ฟิล์มไปแล้วไปแล้วพี่ฟิล์มไปแล้ว เอาวิ่งทันไหม วิ่งทันไหม วิ่งทันไหม พี่ฟิล์มรอหนูด้วยพี่ฟิล์ม เอา ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึก ทำไมถึงได้ตัดผมสั้นเนาะ
ผมเสียค่ะ
เสียยังไงผมเสียเยอะไหม
มันก็ เสียทั้งหัวก็
<laughs> แล้วไปทำอะไรมันถึงเสียผมมันเสียยังไงไหมล่ะ
มันย้อมผมตอนปิดเทอมวันนั้นก็เลยเสียแล้วก็ยืดทุกวันแบบรีดผมอะไรทุกวันนะคะตอนเวลาไปโรงเรียน
ไม่ใช่ไปย้อมโดนสีไม่มียี่ห้อเหรอ
ยี่ห้ออะไรพิมย้อมพิมซื้อหลายบาท
บ่
เฮ้ยออกมานี่ นะ
สา เดี๋ยวพี่ฟิล์มล้มนะ กอดพี่ฟิล์มยัง พี่ฟิล์มตัดผมใหม่สวยไหม เอาไหนตอบเลยสิ พี่ฟิล์มตัดผมใหม่สวยไหมสวยไหมคะ สวยไหม โอ้โหสวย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  น่ารักมาก กอดกันหรือยังกอดกอดจะเดินไปไหนอีกนั่นน่ะ <laughs> ไอ้พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มตัดผมใหม่เหรอพี่ฟิล์ม น่ารักพี่ฟิล์มชอบหนูชอบตัดผมใหม่อย่างเงี้ย วิ่งแล้วนั่น วิ่งเล่นวิ่งวนวิ่งวน วิ่งวนวิ่งวนระวังสะดุดขาล้มนะ วิ่งวนวิ่งวน <laughs> ล้ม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  ระวังล้ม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  ระวังล้มระวังล้ม พี่ฟิล์มระวังสิ พี่ฟิล์มต้องระวังนะคะหนูเป็นห่วงค่ะ ห่วงพี่ฟิล์มนะครับ ห่วงมาก โตขึ้นทุกวันแล้วนะครับสุพรรษานี่ มาเร็วมาเร็ว ล้วงหาอะไรอยู่ ได้กลิ่นอะไรนี่ เอาสีนินเอาแพนด้าไปทิ้งไว้ไหนแล้ว
แพนด้ามานี่
แพนด้ามาลูกมาแพนด้ามา
เอาชุดไปไว้ไหน
ด้า
แพนด้า
มาเร็วแพนด้าด้าด้ามาเร็ว เปลี่ยนชุดให้ใหม่ ใส่ใหม่ก่อนเร็วมาสามา
ชุดเปื้อนแล้ว
เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มเปลี่ยน ชุดให้ แพนด้าก่อนเอาให้เปลี่ยนให้เหรอ ทำอะไรสุพรรษาจะอ้อนด้วยโอ้ สุพรรษาอยากใส่เสื้อด้วย อยากใส่เสื้อกับพี่ฟิล์ม กระเป๋าอะไรนั่นมีเงินไหมนั่นน่ะ
มี
จริงเหรอ ไหนเปิดดูสิกระเป๋ามีเงินด้วยบ่ ไหน โอ้โห ตั้ง40 บาท เอาสงสัยสีนินแย่ง เล่นดินแล้วสุพรรษาเล่นดินแล้วไปกลับบ้านได้แล้วหนาวหนาวกลับบ้านปะพี่ฟิล์ม ไป กลับบ้านก่อนนะครับ ไปรีบไป พี่ฟิล์มไม่รอแล้ว รีบไปรีบไปดูหางเขา ก้นสะบัดเลย โอ้โห เนี่ย กลับบ้านก่อนนะคะ สนุกมากเลยวันนี้ พี่ฟิล์มตัดผมใหม่ คิดว่าสุพรรษาจะจำไม่ได้ โอ้โห ตัดผมใหม่ก็ยังจำได้นะครับ ตัดผมสั้นด้วย ครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ความน่ารักของ พี่ฟิล์มกับสุพรรษาก็ จะขอจบ คลิปก่อนนะครับ วันนี้นะครับ Please subscribe, like and share Family SRITHAPTHAI Channel โอเค thank you, good luck, bye bye, let's go ขอบคุณครับ สวัสดีครับ